สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2569 ที่สำนักงานปปช.สนามบินน้ำ เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.โดยนายพิชิตชัยมงคล นายนัสเซอร์ยิมะ ตัวแทนคปท.ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการปปช.ขอทราบความคืบหน้าขอให้เร่งดำเนินการกับข้าราชการที่ช่วยเหลือสนับสนุนให้นายทักษิณชินวัตรไม่ถูกคุมขังตามหมายศาลหนังสือระบุว่าตามที่คปท.ได้ยื่นหนังสือถึงติดตามและขอให้ดำเนินการกับกลุ่มข้าราชการที่ร่วมกันช่วยเหลือสนับสนุนให้นายทักษิณชินวัตรไม่ถูกคุมขังตามหมายศาลโดยการอ้างอาการป่วยวิกฤตจนต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 ตลอดเวลาที่ต้องโทษจำคุกเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2568 เรื่องดังกล่าวกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและเป็นที่สนใจของประชาชนเป็นอย่างมากจนนำมาสู่การยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและนำมาสู่การไต่สวนความจริงและต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งเกี่ยวกับการบังคับโทษให้เป็นไปตามคำพิพากษาและหมายขังให้นายทักษิณชินวัตรกลับเข้าสู่เรือนจำเป็นเวลา1 ปี จากคำสั่งดังกล่าวย่อมแสดงให้เห็นว่ามีขบวนการร่วมมือกันของกลุ่มข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งจากกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจตามที่คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้ว 12 คนนั้น เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยในฐานะผู้ยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้ท่านเร่งดำเนินการดังนี้ ขอให้ดำเนินการขยายผลหาผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มตามคำสั่งของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 โดยเร่งด่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องที่กำกับดูแลกรมราชทัณฑ์เนื่องจากปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยเคยยื่นหนังสือให้ตรวจสอบอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรหลายครั้งแต่กลับเพิกเฉยและยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรมีอาการป่วยวิกฤตจริง ขอให้เร่งสรุปสำนวนและดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีข้าราชการทั้ง 12 คน ขอให้ดำเนินการทางคดีเพิ่มเติมกับนายทักษิณชินวัตรในข้อหาตัวการหรือผู้สนับสนุนให้ข้าราชการดังกล่าวปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือตนเองไม่ให้ถูกบังคับโทษในเรือนจำตามคำพิพากษา บัดนี้เวลาล่วงมากว่า 4 เดือนแล้วซึ่งอาจมีผลกระทบอื่นในแวดวงราชการอย่างเช่นการจัดลำดับอาวุโสของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีการจัดลำดับอาวุโส ให้พลตำรวจโทนายแพทย์โสภณรัตน์สิงหจารุเป็นอาวุโสลำดับที่ 1 ซึ่งอาจมีผลต่อการเลื่อนตำแหน่งในอนาคตทั้งนี้พลตำรวจโทนายแพทย์โสภณรัตน์ยังมีมลทินทางคดีในเรื่องนี้และยังถูกยึดใบประกอบวิชาชีพแพทย์ในเรื่องนี้ด้วย การปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปนานเท่ากับปล่อยให้ความอยุติธรรมบดทับความยุติธรรมตามหลักการทางกฎหมายความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมซึ่งจะเป็นผลเสียต่อการบริหารราชการแผ่นดินของราชการคปท.จึงขอทราบความคืบหน้าในการดำเนินการเกี่ยวกับคดีดังกล่าวเพื่อให้นำตัวผู้ร่วมขบวนการมาลงโทษต่อไป